ทีนี้มา นิทานก้อม โอ้ เหลือเวลาอยู่ประมาณ สิบยี่สิบ นาทีนี่น่าจะโอเคอยู่มั้ง ก็จะพยายามเล่าให้สั้นที่สุด กลัวว่าพี่น้องที่ติดตามทางวิทยุ จะไม่ได้ฟังครับพี่น้อง ตายแล้วนิทานก้อม ซื้อเรื่องจังไหนเนาะบัดนี้ <laughs> นิทานก้อมอืม นะ นิทานก้อม ชื่อเรื่อง ของอ้าย ที่หนึ่งในโลก อือหือ ชื่อเรื่องนะ ของอ้ายที่หนึ่งในโลก คือมีผัวเมียคู่หนึ่ง แต่งงานกันใหม่ๆเออแต่งงานกันใหม่ๆผัวชื่อก๊อต ก๊อตก๊อตจักรพันธ์ครับ <laughs> ผัวชื่อก๊อตจักรพันธ์ เมียชื่อ อีนางรินครับ เอออีนางริน ขณะที่จุอ้ากันอยู่นั้น เออ ผัวก็เลยคุยว่าอ้ายเนี่ย ใหญ่ที่สุดในโลก ใหญ่กว่า คนคองโกอีกพูดแล้ว ของอ้ายนี่ใหญ่ที่สุดในโลก ใหญ่กว่าคนคองโก แล้วอ้ายนี่ทนที่สุด อ้ายทำดีที่สุด เธอเชื่อไหมพูดแล้ว บัดนี้อีนางรินนี่พูดก็พูดนะเป็นสาวบริสุทธิ์ผุดผ่องยองใย อายุก็สิบแปดปีไหม ไม่เคยเสียพรหมจรรย์ให้ใคร เป็นครั้งแรก นะที่ได้จุอ้ากับก๊อตจักรพันธ์นี่แหละ ผัวก็ดันมาคุยว่าของอ้ายใหญ่ที่สุดในโลกยิ่งกว่าคนคองโก <laughs> ใหญ่ ทนคักที่สุดแล้ว ทีนี้ อีลินนี่ มันบ่เสียได้บัดนี้ เออมันไม่เชื่อว่าของไอ้ก๊อตมันจะใหญ่ที่สุดในโลก เก่งที่สุดทนที่สุด แซ่บที่สุด มันก็เลยเพื่อ มาหาพี่สาวของมัน เพราะว่าแต่งงานแล้วก็แยกไปอยู่คนละที่กันไงแต่บ้านไม่ไกลกันดอก อยู่หมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละ มันก็เลยครับ มาหาเอี้ยมันครับ หลังจากผัวมันคุยว่าใหญ่ที่สุดในโลกเก่งที่สุดทนที่สุด มันก็เลยไม่เชื่อ มันก็เลยมาถามพี่สาวมันพี่สาวชื่ออีนางใหม่ ตอนนั้นอีนางไม่กำลัง อิช อิชโยคะใช่ไหมโยคะก้มๆเงยๆเออ ดัดแอวกันโอ้ยเมื่อคืนนี้ไออินเฮ็ดหนักพุ่นแล้ว <laughs> เพราะบักอินนี่ก็จัดหนักจัดเต็มเด้อ บักอินมันก็จุอาเก่งครับ เออขณะที่พี่สาวกำลังบิด ขี่ข้านอยู่พี่น้องเออบิดหน้าบิดหลัง อีนางรินมันก็เลยมาถาม เย้ยเย้ยเย้ย เอ้ามึงคือบ้าแต่เศร้าแท้อีลินมาสัน คืออันคอยสงสัยไหม สงสัยว่าเนี่ยสงสัยอีหยัง บักก๊อตไหม ผัวข่อยมันว่ามันใหญ่ที่สุด ใหญ่กว่าคนคองโก และมันบอกว่ามันทำเก่งที่สุดทนที่สุด ข่อยเลยบ่เสียมันข่อยเลยมาถามเจ้า บัดนี้เอี้ยไม่ก็เลยว่าโอ้ย ไอ้เรื่องแบบนี้มันบ่น่ามาถามกันหรอกเย่ว่านั่น มึงเป็นบ้าตีอีริน มึงมาถามกูเฮ็ดหยัง เอออ่ะถ้ามาถามแล้วเอาเอาสิก็แล้วกัน กูว่า ใหญ่ที่สุดนี่สู้ไอ้อินบ่ได้ ไอ้อินนี่โคตรใหญ่เลยท่าน ทั้งใหญ่ทั้งทน เศร้าสองแรงสามเศร้าสามแรงสี่ เออคักครับ มือละสี่เทือ <laughs> เออทั้งทนทั้งใหญ่ เฮ็ดดูเฮ็ดบ่อย ต้องไออิน อันนี้คุยใส่กันครับจักสิแมนบ่แมนบอกนี่บ่ฮู้ละ บัดนี้อีนางลิ้นเลยว่าไออินอยู่ไส ว่าซั่น เอา ไออินติไออินพูดแล้ว เราไปเกี่ยวหญ้าให้งัวอยู่ฟาร์มพูดแล้วไออินห่วยไปเกี่ยวหญ้าให้งัวปานพ่อใหญ่สัมฤทธิ์แท้พูดแล้ว <laughs> ก็เลยว่าเย่ไหมยังซั่นคอยไปก็เด้อบายบายซั่น อ่ะไปก็ไปซั่น เย่ก็บ่ได้คิดหยังครับเพราะน้องบายบายซั่น ฮู้บ่ อีนางลิ้นมันไปใส่ ไปหาไอ้สัมฤทธิ์โอ้บ่แม่นไปหาไอ้อินครับ เออไปเกี่ยวหญ้าให้งัวอยู่ไหม พอไปถึงกะจ๊ะเอ ซั่น จ๊ะเอพี่ไอ้ไหม เออไอ้อินก็เลยตกใจเลยกอดน้องเมียไหม โอ้ยสั่น เอา ไอ้อินมากอดลิ้นเฮ็ดหยังจากแล้ว ยามกูตกใจกูเป็นซี่ละ กูสิมากอดว่าซั่น อ่ะมึงมาหยังลิ้นว่าซั่น ไอ้อินนี่เป็นพี่ไอ้ครับ อีลิ้นนี่เป็นน้องเมีย แต่ว่าน้องเมียนี่แต่งงานไปบ่ทันโดน กับบักก๊อตจักรพันธ์ แล้วบักก๊อตมันขี่คุยว่ามันของใหญ่ที่สุดในโลกใหญ่กว่าประเทศคองโก มันก็เลยมาถามพี่อ้ายบัดนี้ ไอ้อิน ให้คอยถามเจ้าเด้ บักกอดมันว่ามันใหญ่ที่สุดในโลก อีหยังไงล่ะลิ้นสันของมันแม่สัน <laughs> จูมันแม่ ใหญ่ที่สุดในโลกใหญ่กว่าประเทศคองโกอีกว่าสันใหญ่กว่าคนในคองโกว่าสัน ไอ้อินแล้วว่าโอ้ย ของแบบนี้ ไผคุยกับคุยได้ ไอ้อินว่าไผคุยกับคุยได้ เออแค่คำพูด มันก็แค่คุย มันต้องเห็นของจริงก่อน เออว่ามันใหญ่จริงไหมว่าเปรียบเทียบใส่กันนี่ระหว่างไอ้นี่กับพี่ไอ้นี่ไหม กับไอ้ฤทธิ์นี่ไหมไอ้อินนี่ไหม <laughs> ไผสิไงกว่ากัน อีนางลิ้นว่าเอ้า จังสั้นไอ้อินก็เปิดแม่สั้นวะก็เลยแล้วมีแล้วหูดซิปพูดแล้ว <laughs> ไอ้อินก็เลยหูดซิป ปาดว่าสั้นอีนางลิ้นว่า ปาดสัน ซ้ำของสร้างว่าสันขนาดบ่ได้แข็งโตยังไงปานนี้ เออของบักก๊อตขนาดมันแข็งโต ซ้ำนิ้วโป้นี่ละว่าสันดีนบอกว่านิ้วก้อย <laughs> เออแต่ว่าของพี่ไอ้ไหมไอ้ฤทธิ์โอ้บ่แม่นไอ้ฤทธิ์ไอ้อินไหมเพีย ปาดมันสิว่าซ้ำแขนพ่อใหญ่สัมฤทธิ์พี่ดิ <laughs> กะบ่ได้แข็งโตได้พี่น้อง เอาสิลิ้น พิสูจน์ให้มันแน่ชัดไปเลย อันนี้ขนาดมันบ่แข็งนี่ เอาสิ ใส่ปากก่อนดู ออลันเซ็กพูดแล้ว <laughs> มาพี่พี่พี่ บางพุ่มไม้จักหน่อยพูดแล้ว ขณะเกี่ยวหญ้าให้งัวก็เลยไปบังพ้นบางบางพุ่มไม้มีต้นไม้เป็นพุ่มไหม เออบักอินก็เลยยืน ถอดทรงบัดนี้บนหูดซิบธรรมดายืน ให้อีนางลิ้นมันสโมกครับพี่น้อง ออลันเซ็กครับพี่น้อง พี่น้องรู้จักออลันเซ็กไหมโดยการใช้ปาก พอไม่นานครับจากเท่านี้ กลายเป็นเท่านี้ <laughs> โอ้ย คับปากเลยบัดนี้ อีนางลิ้นว่าโอ้ย บ่ไหวแล้ว อีนางลิ้นเนาะมันออลันเซ็กให้กับอ้ายอินมันก็น้ำแตกน้ำแตนแล้ว ลิ้นทนบ่ไหวแล้วเอาใส่ซะไปหยังไออินใส่หยังพี่น้อง เอาหันใส่ใส่กองก้นมาเสร็จแล้ว ตาบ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  บอด เป็นชั่วโมงครับพี่น้อง บักกอดตาบตาบ บ่พอสามสิบวิผัวนั่น แต่ว่าไออินเป็นชั่วโมงครับ อีนางลิ้นเสร็จสามเทียผลพี่น้อง น้ำแตกแล้วก็แยกกันครับ มันก็แล่นกลับบ้านด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นเหลือเกินพุละ แทนที่จะเหนื่อยไม่เหนื่อยนะ เออหน้าตาสดใส ร้องเพลงอุ้ยมวนขนาด สวยขยี้ใจอะไรก็ว่ากันไป รอ เหลือเกินเสียบลนเสียบลนอะไรก็ว่ากันมันร้องเพลงมาสุดทางนะพี่น้อง พอมาฮอดบ้าน เออบักก๊อตก็ได้ถาม เอา เธอไปใส่มา นี่ คือร้องเพลงมานำทางคือมวนกึบไปใส่มา ว้าย สิเว่าหยังให้ฟังก๊อตเอ้ย สิเว่าหยังให้ฟัง เออ ไปหาไออินมาไหม เออ ไปหาไออินมาไปเฮ็ดหยังเอาก็ไปพิสูจน์ความจริงตัว เออ ไปพิสูจน์ความจริงไอ้ว่าอัน ไอ้ใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าคนคองโก แล้วก็ทนที่สุดแซ่บที่สุดแซ่บเวอร์มันโมแมนจ้ะ พอดีลิ้นไปกองก้นพูนะ ให้ไอ้อิน ฟาดอยู่พูนะกลางทงพูนะ ผลปรากฏว่าโอ้ย ขึ้นสวรรค์สั้นเจ็ดอีหลี มันสุดยอดสุดยอดสัน <laughs> บักกอดก็เลยว่า บักอินสันจากที่ว่าเอิ้นไอ้เนี่ย ปกติเอิ้นแต่ว่าไอ้อินเนี่ยบักอินมึงตายอยู่สัน <laughs> มึงตายมึงอยู่ใส่มึงไปเกี่ยวหญ้าให้งัวอยู่ใส่มึงตายบักอินมาสันฟ้าวแลนเลยบักกอด นี่แหละเขาบอกว่าเหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือฟ้ายังมีฟ้า อย่าเพิ่งคุย เออมันตั๋วได้ สำหรับคนที่เขายังไม่มีประสบการณ์มันตั๋วได้นะครับพี่น้อง เออ ผู้ชายส่วนใหญ่นี่เวลาไปจุอ้ากับผู้หญิงจะพูดว่า เจ็บไหม เจ็บไหม ทนอีกนิดนะเจ็บไหมส่วนใหญ่ผู้ชายจะพูดอย่างนี้เจ็บไหมทนอีกนิดนะ แต่ว่าในใจผู้หญิงบอกว่า โอ้ยเจ็บแม่มึงยังเนาะ บ่สะเทือนคิงกูดอกผัวเก่านี่เพีย กูยังบ่ว่าเจ็บเลย